สำรวจเขาพี่น้อง ไก่พ่อได้เกี่ยวแล้วเกี่ยวได้ครับผมถ้ามีรถ มานี่สามารถเกี่ยวได้เลยนี่ นี่แต่ว่ากับ สามารถเกี่ยวได้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวถ่ารถก่อน ถ่ารถมาก่อนครับผม เกี่ยวแล้วก็จังสิตาก ตากแล้วก็จังสิ กอกใส่สอบนะพี่น้องสามารถเกี่ยวได้แล้วนี่ ถ้าเกี่ยวขายพอดีครับผมถ้าเกี่ยวขายก็ซับนี่เขาเจ้าก็เกี่ยวแล้วครับ ข้าวหอมมะลิ อาหารเช้านี่ของเฮา กะบ่มีหยังพี่น้อง บ่มีหยังอยากหยังกินดอก ออมไข่ใส่ต้นหอมนี่ล่ะ ใส่ผักกาด ออมไข่ ออมไข่หอมหอม นัวๆพี่น้อง ของแซ่บตัว สำหรับเอ่อ เมนูบ้านๆเฮา ออมมือนั่นคือสีแซ่บๆเนาะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม อ่ะพี่น้องทอดปลาพร้อมมื้อนี้ทอดปลาหลดนะครับ ทอดปลาหลดร้อนๆทานกับข้าวเหนียว นี่ปลาหลดปลาหลด
สวัสดีจ้าพี่น้อง มา กินข้าวจ้า
สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผมข้าวผัด ข้าวผัดอเมริกลาว
ข้าวผัดใส่ไข่ให้นี่นี่
อเมริลาวบ่แม่นอเมริกันเด้อ
ปลาหลดผู้ใดอยากได้สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ
ปลารส แกงไข่ ขัวไข่ ซดน้ำ ขัวไข่แบบใส่น้ำหลาย
อืมครับ
เมื่อนั้นเฮ็ดเรื่องแซ่บๆเนาะ ได้มาเฮ็ดอีก
แซ่บเลย ปลาหลดปลาหลด
อือหอม
หอนหอนหอนแซ่บเนาะ
ครับ ขึ้นรถ
หึ
ขึ้นรถ
ฟิตโหลด <laughs> โตพองามๆพี่น้อง
ตัวเพื่อแซ่บ
อืมสั่งโลด
คอมเมนต์แรกใต้คลิป
บ่ผิดหวัง
สอบถามได้ บ่ซื้อบ่เป็นหยัง สอบถามโทรเข้ามากิ้งจ้างก็ได้โทร แอดไลน์เข้ามาก็ได้ ถ้าบ่อยากเห็นหน้าแม่ค้า ก็แอดไลน์เข้ามาก็ได้
โทรก็บ่เห็นหน้า
อืมโทรก็บ่เห็นหน้า
ได้ยินแต่เสียง
อืม โอ้ยกูสั่งมึงได้วะ กูบ่อยากแต่ว่ากูอยากกินของมึง ก็ได้ครับผม เห็นปะ
อันนั้นก็ขายจ้ะ
อืม กูสั่งมึงแต่ว่ากูอยากกินของมึง
สั่งข่อยบ่เป็นหยังแต่ว่าข่อยบ่สั่งเจ้า
เออ บ่อยากเห็นหน้ามึงว่ะ
อืม
แต่ว่ากูอยากสั่งของมึง ยินดีบริการครับผม มีเด้อ ประเภท
มี
สั่งแม่ค้าแต่ว่าอยากกินของเขา ข้อยก็เคยเป็น
เฮาก็ พร้อมให้บริการตลอด
อืม
บ่ว่า สิมักเราบ่มักเรา เราก็บริการด้วยใจคือเก่า
ข้อยเคยไปกิน ข้อยบ่มักเพิ่นนะ
บ่แม่นบ่แม่นว่าบ่บ่มัก เพิ่นว่าบ่มักเจ้าของบ่ขายให้เพิ่นเด้อ
บ่มักในรสบ่มักในอ่าความปากร้ายของเพิ่นน่ะนะข้อยแต่ก่อนข้อยเฮ็ดงาน ส่งของเนาะ พอ ฮอดเวลากว่ารถสิออกจั่งซี้
คนปากร้ายอะใจดี
ขึ้นของแล้วแหมขึ้นของแล้วก็มาพักกินข้าวกัน ทีมขนส่ง แต่ว่าเลาเฮ็ดอาหารจั่งซี้เด้อเลาเฮ็ดอาหารแซ่บคนปากจัด
คนปากจัดอะใจดี
มึงเอาอะไรวะ
เพิ่นเว้าจั่งซั้นซื่อซื่อแต่ว่าเพิ่น ยามเพิ่นบริการเพิ่นก็บริการดี เพิ่นยามเพิ่น เพิ่นใจดี เพิ่นก็ใจดี
อืม ปากร้ายใจดี
อืม คนแบบนี้มีอีหลี
เรื่องเถ่าแก่ข่อยคือ ปากลาด
คำถามเพิ่นสิคุมลูกน้องได้บ่เนาะ แต่ว่ายามลูกน้องนั่นก็ช่วยเหลือคือเก่า
โอ้ กินข้าวผัด หมดเลยบ่
แซ่บ
ข้าวผัดไข่
ผัดให้ลูกไปโรงเรียน บักหุ่ง
เฮ็ดโดนโพด เมื่อกี้หิวหิวข้าว
เมียทอดปลาอยู่
อืม พากันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ กินนั่นกินนี่ลงไปบ่
อิ่ม
คั่วไข่แซ่บๆได้กินได้หน่อยเลย
มื้อนี้เราสิไปเอาปลา สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ หลังปีใหม่ แม่ค้าเพิ่นว่าอาจสิเอออาจสิน้อยลง
อาจสิน้อยลง หลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว
อืม
อาจสิน้อยลงเพราะว่าน้ำมันก็เริ่มแห้ง น้ำตอนนี้มันก็ได้น้ำปลา ขอนน้ำปลาเคียนน้ำอันนั้นนะ
แม่น
น้ำปลาติดสะดุ้ง
มันบ่แม่นปลาเลี้ยงแหมพี่น้อง
อืมน้ำปลา
มันปลาธรรมชาติ
ปลาติดสะดุ้งปลาขอนปลาหยัง
พ่อจานนั่งลง หลังหลังปีใหม่
แต่ว่าหลังจากนี้ไป
อืมมันก็อาจสิน้อยลง
หมดข้าวหนาวแล้วก็ที่อาจจะน้อยลงแต่ว่าก็ยังมีอยู่ บ่ได้
สั่งสั่งไปฟรีซไว้
บ่ได้หาปลาขอนคือตั้งแต่กี้เนาะแม่เนาะ
อุ้ยตะกี้นี่อั่นแหวกเขาออกนี่รัวละรัวละ
อืม ปลาขอน
อืมสะเอา
ไปช่วงปลาเข็ง
กันคูเนาะ
อืม
กันคูสะไป
ก่อน มันบ่คือสมัยก่อน
สมัยที่เราเป็นเด็กน้อยนี่หาปลาขอนเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่ามันเป็นหน้าดำ
อืม หาปลาขอนแหวก
คือมื้อ
แหวกเขาออกนี่ปลานี่เว้ยปลาดุกนาปลา
เขามันหนาเขามันขึ้นทุก
อืม
มันลูกขนขน
ป้าข้อยกินข้าวหลายแท้ว่ามื้อนี้ เขาบอกให้กินที่นิดนิดนิด แต่กินบ่อยๆได้ พอพากินแค่เดียวตึ๊บมันก็แน่น
อืม
แซ่บ เข้าใจหัวอกคน คนเป็นโรคนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่สิแช่ตู้เย็นไว้ให้เนเน่กิน เพิ่นมักมักบักกอสุก นี่ลูกข่อยมักอีหยังสิเด้บักกอสุกแก้วมังกรจังซี่ลูกข่อยมัก เมื่อวานถามเพิ่นว่าอันกินข้าวกับหยังอยู่นั่นกินข้าวต้มเพิ่นว่า
เราต้มเพื่อยัง
ข้าวต้มกับกล้วย
อืม
มื้อนี้แม่จ๋าหนูบ่ไปโรงเรียนได้บ่ซั่นเพิ่นว่า
แขวใคร
ปวดแขวเพิ่นว่า
มันเป็นแขวเนื้อ
เหงือก เหงือกมันบวม
กินขนกินสงสัยกินป๊อกกี้มั้งแล้วมันแท้
กินอีหยังบุ
แข็งแข็งป๊อกกี้อ่ะ
ขนมหมู่บ้านนี่
อืม
เป็นแท่ง
อืม
นั่นล่ะ
ป๊อกกี้
เพิ่นก็เลยเจ็บมาเลย เพิ่นก็เลยว่าแม่จ๋าน้องบ่ไปโรงเรียนว่าปากโปโป่งโคงไปมื้อเช้า <laughs> ปากโป น้องบ่ไปโรงเรียนได้บ่แม่จ๋าน้องน้องปวดแขวเพิ่นว่าก็เลยว่าบ่ได้ดอกอีกสองมื้อนึง
บ่ไปบ่ได้ อีกสองมื้อเออหยุดแล้ว
หาเที่ยได้เฮ็ดกิจกรรมอีหยัง นี่บ่ทันหมู่ เป็นทางคนเขาเจ้าก็บ่ให้ลูกไปคือว่าล่ะว่าเนาะ แต่ว่าเฮาก็อยากให้เพิ่นไป มีส่วนร่วมกับเพื่อนกับฝูง
เพราะว่าเป็นอย่างเพราะว่าเพิ่นกินขนมแล้ว กัดนะมันกัดบ่ได้มันจะเกี่ยวข้างล่าง เกี่ยวข้างบนบ่มี มันก็กระทบมันก็กระแทก เหงือกมันก็บุบเจ็บมันก็แดงไหม แต่ธรรมดาน่ะ
อืม กินคือเฮานี่แหละ
อืม
ได้ยินแต่เสียงรถเกี่ยวข้าวเด้อเดี๋ยวนี้พี่น้อง
อืมนึกว่าเสียงฝนตก
บึนบันบึนบันอยู่
ว่าสองทุ่มสามทุ่ม
อืม
อาทิตย์หน้ากันหมดแล้ว
เกลี้ยงหมด
อาทิตย์หน้า
เร็วเนาะพี่น้องเนาะ เร็วคักจ้ะ
ถ้าถ้าเขาเริ่ม เริ่มจากออกร่วงแล้วเนี่ยค่าเดียว
อืม
นะ
เดี๋ยวก็แปลนเบิดละ
อืม เขาตัวไหนมาบ้าน รถมา
มื้อนี้เหลืองหลายแล้ว
ไม่เดี๋ยว
แล้วก็แปลนเบิดแล้วก็หน้าแล้ง หน้าแล้งพวกเขาเจ้าจูดอันนั้นได้ที่ไหน จูดเฟียงได้เนี่ยเข้าบ้านอีก เดี๋ยวก็หน้าฝนแล้วก็เขียวอีกแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อืมสามเดือน
อืมเร็ว เร็วเร็ว เดี๋ยววันที่ สิบเอ็ด เพไปเฮ็ดโรงทาน ไปยืมหมอวัดแล้ว สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบห้าสามวัดสาม สามวัดเฮ็ดโรงทานบุญกฐินจ้ะ
ไปไปก่อน แบบครับพี่น้องไปก่อนครับ